ChatGPT สุดยอดปัญญาประดิษฐ์ที่ถามอะไรตอบได้
ได้
ขอแค่คุณพิมพ์ภาษาอังกฤษได้ และไม่กวนส้นตีน ต่อให้คุณครูของคุณจะให้การบ้านมายากเพียงใด มันก็ช่วยคุณได้ ถ้าคุณพิมพ์โจทย์ได้นะ ใช่แล้ว เมื่อเทคโนโลยีมาเจอกับคนขี้เกียจอย่างผม เราก็มาดูกันสิว่า มันจะสามารถแต่งการ์ตูนสู้กับ Empty Animeto ได้หรือไม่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 สบายกู
ได้เลย และนี่คือบทภาพยนตร์ animation ของคุณ ภายในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง
อ่ะฮะ
มีเหล่าผองเพื่อนสัตว์ที่กำลังแข่งวิ่งกันอยู่
แข่งวิ่งอ่ะ
กลุ่มของพวกมันประกอบไปด้วยกระต่ายป่ากระต่าย
อ่ะ
สุนัขจิ้งจอกและเต่า
อืม คุณนะเนี่ยคุณนะเนี่ย
เจ้ากระต่ายวิ่งนำไปตัวแรกตามมาด้วยเจ้ากระต่ายป่า เจ้าจิ้งจอกและเจ้าเต่าที่อยู่รั้งท้ายสุด
มีตดด้วย
ในขณะนั้นเองเจ้ากระต่ายและกระต่ายป่าเกิดทะเลาะกันด้วยเรื่องที่ว่าใครจะเป็นผู้ชนะในการแข่งวิ่งครั้งนี้
โอเค
ระหว่างที่พวกมันกำลังด่ากันอย่างเผ็ดมัน เจ้าจิ้งจอกเห็นจังหวะนี้ จึงวิ่งแซงพวกมันทั้งสองตัวไป
อ้าวหมาคาบไปแดก
เจ้าเต่ายังคงคลานตามมาอย่างต่อเนื่องผ่านเจ้ากระต่ายและกระต่ายป่าที่ยังคงทะเลาะกันอยู่
โอ้โหนี่มันทะเลาะกันหรือมันจะฆ่ากันวะเนี่ย
ในขณะนั้นเองเจ้าจิ้งจอกที่กำลังนำอยู่ จู่ๆก็เจอเข้ากับผีเสื้อ
โอเค
เจ้าผีเสื้อเข้ามาล่อหลอกเจ้าจิ้งจอกให้มันเสียสมาธิ
โอ้โหล่อหลอกด้วยของมีคม
เจ้าเต่าจึงใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้วิ่งนำเจ้าจิ้งจอกไป
อืม อ่าฮะ
ในที่สุดเจ้ากระต่ายกับกระต่ายป่าก็เลิกตีกัน และเริ่มวิ่งอีกครั้ง
เออสามัคคีกันไว้ดีเว้ย
แต่มันก็สายเกินไป เจ้าเต่าเข้าเส้นชัยไปก่อนแล้ว
เอ้า
เจ้าเต่าเป็นผู้ชนะ เพื่อนๆของมันต่างก็มาแสดงความยินดีด้วย เจ้ากระต่ายและกระต่ายป่าต่างขอโทษซึ่งกันและกัน จากนั้นพวกมันทั้งสี่ก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
เชี่ย เพื่อนแม่งเป็นศพหมดแล้วนี่หว่า เฮ้ย AI อัจฉริยะ
ว่าไง
นี่มึงไปเล่านิทานเรื่องกระต่ายกับเต่ามาเปล่าวะเนี่ย
เปล่า ฉันไม่ได้ลอกนิทานกระต่ายกับเต่า นิทานกระต่ายกับเต่าใครๆก็รู้จักกันดี
เออจริงใครๆก็รู้จัก
แต่ในบทที่ฉันเขียนอะ
อ่ะ
ฉันใช้เรื่องราวของกระต่ายกับเต่าเป็นแรงบันดาลใจ
อ๋อแรงบันดาลใจ
และเพิ่มความแปลกใหม่เข้าไป โดยการเพิ่มตัวละครสัตว์อื่นๆ
พอพอเลิกแถได้แล้วจัดมาอีกสักเรื่องดิขอแบบดราม่าดราม่า
ซาร่านั่งอยู่ในห้องพยาบาล จับมือพ่อของเธอ ขณะที่พ่อของเธอนอน เป็นผักอยู่บนเตียง พ่อของเธอป่วยหนัก และต้องการผ่าตัดปลูกถ่ายไต แม่และน้องชายของซาร่าก็นั่งอยู่ในห้องด้วย พวกเขาทั้งกังวลและเป็นห่วงเกี่ยวกับสุขภาพของพ่อ พ่อของซาร่าบอกเธอว่า เขาไม่กลัวที่จะตาย แต่เขากลัวที่จะต้องทิ้งครอบครัวเอาไว้ข้างหลัง เขาบอกกับซาร่าว่าเขาภูมิใจในตัวเธอมาตลอด และอยากให้เธอรู้ว่าเขารักเธอมากแค่ไหน ซาร่าน้ำตาไหลพราก เธอทนไม่ได้ที่จะต้องเสียพ่อไป เธอสัญญากับแม่ว่าจะทำทุกวิถีทาง เพื่อรักษาพ่อของเธอให้ได้ ซาร่าเริ่มจัดตั้งแคมเปญทางโซเชียลมีเดียเพื่อหาผู้บริจาคไตให้พ่อของเธอ และมันก็กลายเป็นไวรัลทันที
ว้าว
คนแปลกหน้าเห็นแคมเปญโซเชียลมีเดียของซาร่าและเสนอตัวเป็นผู้บริจาคไตให้พ่อของเธอ ปรากฏว่าไตของเขาสามารถเข้ากันกับร่างกายพ่อของเธอได้อย่างน่าอัศจรรย์
เขาบริจาคไตกันอย่างนี้เหรอวะเนี่ย
พ่อของซาร่าเข้ารับการผ่าตัดปลูกถ่ายไต และประสบความสำเร็จ ทุกคนต่างยินดีที่พ่อกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง พร้อมทั้งยิ้มและขอบคุณสำหรับของขวัญแห่งชีวิตนี้
ก็ดีนะก็ดีนะก็ดีนะ
ขอบคุณสำหรับ
แต่ อยากให้มันมีอะไรมากกว่านี้อ่ะ แบบว่าอะไรที่มันดูน่าตื่นเต้นตื่นเต้นน่ะ
แล้วจะให้ฉันทำอย่างไร
เพิ่มเอเลี่ยนไหม เพิ่มเอเลี่ยนเข้าไปในเรื่อง ทำให้เนื้อเรื่องมันดูน่าสนใจมากขึ้นน่ะ นั่นแหละ จัดให้หน่อยดิ
พ่อของเธอป่วยหนัก และต้องการผ่าตัดปลูกถ่ายไต ทันใดนั้น มนุษย์ต่างดาวก็ปรากฏตัวขึ้น
เชี่ยมันใส่เข้าไปจริงด้วยว่ะ
มนุษย์ต่างดาวแนะนำตัวเองว่าชื่อซอก เขาเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ต่างดาวที่สงบสุข และมีความสามารถในการสร้างอวัยวะขึ้นมาใหม่ได้ ซอกเสนอความช่วยเหลือ และบอกกับซาร่าว่า เขาสามารถสร้างไตใหม่ให้พ่อของเธอได้ แม้ซาร่าจะไม่เชื่อ แต่เธอก็ตกลงที่จะให้ซอกลอง ซอกได้ทำการผ่าตัดให้กับพ่อของซาร่า และสร้างไตใหม่ให้เขาได้สำเร็จ ซาร่าและครอบครัวของเธอ รู้สึกประหลาดใจกับความช่วยเหลือของซอก พร้อมทั้งยิ้มและขอบคุณสำหรับของขวัญแห่งชีวิตนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดีขึ้นมาเลยนะเนี่ย ดูดีขึ้นมาเลย
ขอบคุณสำหรับ
แต่ อยากได้ความเป็นแอคชั่นสักหน่อยอะนะ
แล้วจะให้ฉันทำอย่างไร
เพิ่มคาวบอยไหม เพิ่มคาวบอย คาวบอย นักล่าเอเลี่ยน น่าสนใจนะ จัดมาดิ
ซอกได้ทำการผ่าตัดให้กับพ่อของซาร่า และสร้างไตใหม่ให้เขาได้สำเร็จ ทันใดนั้น คาวบอยนักล่าก็บุกเข้ามาในห้อง และเล็งปืนไปที่ซอก เขากล่าวว่าซอกเป็นผู้บุกรุกจากต่างดาว และต้องถูกกำจัด
เฮ้ย
ซาร่าและครอบครัวของเธอ ร้องขอให้คาวบอยนักล่าไว้ชีวิตซอก โดยอธิบายว่าซอกเป็นมนุษย์ต่างดาวที่รักสงบ และเขามาเพื่อช่วยเหลือ คาวบอยนักล่ารู้สึกลังเล แต่แล้วเขาก็ตัดสินใจยิงซอก ซาร่าและครอบครัวของเธอเสียใจกับการสูญเสียซอก พวกเขาต่างโศกเศร้าและทำใจไม่ได้กับของขวัญแห่งชีวิตนี้
คือไม่ว่ากูจะเพิ่มตัวอะไรเข้ามาเนี่ย มันก็จะเปิดประตูเข้ามาทันทีเลยใช่ไหม
ถูกต้องแล้ว
งั้นเอางี้ ขอเปลี่ยนบทนิดหน่อยนะ
คือช่วยเพิ่มนางเงือกเข้ามาในเรื่องหน่อยได้ไหม
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
แบบ
อยากให้เด็กดูได้อะแล้ว
ก็นะ เปลี่ยนพ่อซาร่าให้เป็นมนุษย์หมาป่า แล้วเปลี่ยนซาร่าเป็นคนอเมริกาเชื้อสายจีนนะ แบบเป็น LGBTQ+ ด้วยอ๋อแล้วก็อยากจะเปลี่ยนน้องซาร่าเนี่ยให้เป็นหุ่นยนต์แฝงตัวมาตามหารักแท้ เออแล้วก็จำเต่าจากนิทานเรื่องที่แล้วได้ปะคือแบบอยากให้มันโผล่มาในเรื่องนี้ด้วย มันจะได้ดูแบบเป็นหนังภาคต่ออะไรเงี้ยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่ได้ฟังกูปะเนี่ย เออ นั่นแหละ ตามนั้นอะจัดมาให้หน่อยดิ
ได้เลย และนี่คือ ข่วย